ชาวราศีกัน สำหรับชาวราศีกันเรื่องของความรัก ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีกัน มีในเรื่องของการตัดสินใจ ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างยาก เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้อาจจะต้องถามใจตัวเองว่า จะอยู่ต่อ หรือว่าพอแค่นี้เพราะฉะนั้นชาวราศีกันเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเป็นชาวราศีที่ค่อนข้างมีความละเอียดมีความซับซ้อนนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันมันมีอยู่สองทาง นะอย่างที่อาจารย์บอกถึงแม้ว่าชาวราศีกันจะอดทนเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่บางครั้ง สถานการณ์บางสถานการณ์เราก็รู้สึกว่ามันทนต่อไป ไม่ได้ ไม่ว่าชาวราศีกันจะมีในเรื่องของภาระผูกพันเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่สุดท้าย ก็ต้องตัดสินใจ ในเรื่องเหล่านี้อาจารย์บอกเลยว่ามันอาจจะมีในเรื่อง ถึงเรื่องกฎหมาย นะว่ากันเช่นนี้เลยจะแบ่งสมบัติแบ่งลูกแบ่งเต้าแบ่งเงินแบ่งทองจะมีเรื่องราวเหล่านี้เพราะฉะนั้น ความอดทน มันก็มีจุด สุดของมัน นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกันอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ สมดุลกับชีวิตมันก็ทำให้เราไม่มีพลังเพราะนั้นชาวราศีนี้บางท่านอาจจะ